สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านกุ้งทั้งถังนะคะ ที่มาของชื่อร้านและที่มาของร้านนะคะ มาจากว่าเรานะคะอยากให้ชื่อร้านของเราเนี่ยเป็นชื่อที่ตรงตัวคนจำง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ จึงชื่อว่าร้านกุ้งทั้งถังนะคะ ค่อนข้างตรงตัวกับของที่เราขายค่ะ ส่วนของที่มาของร้านนะคะ มาจากที่บ้านของเรานะคะทำธุรกิจเป็นเกี่ยวกับบล็อกกุ้งขายกุ้งค่ะ เราจึงอยากนำกุ้งของของเราเองนะคะ มาต่อยอด เราเลยเลือกที่จะมาทำร้านกุ้งถังค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านนะคะ เป็นคนชอบกินกุ้งถังและยังไม่เคยเห็นในนครปฐมหรือว่าในกำแพงแสนเนี่ยมีร้านกุ้งถังค่ะ จึงทำให้เป็นไอเดียที่ทำให้เกิดร้านกุ้งถังนี้ขึ้นมาค่ะ สไตล์การตกแต่งของร้านเรานะคะ เป็นสไตล์ธรรมชาติค่ะ จะตกแต่งไปด้วยต้นไม้นะคะ เน้นสไตล์ไปที่บ้านและสวนค่ะ มีความเรียบง่าย อากาศโปร่งแสง บรรยากาศร่มรื่น ได้สัมผัสถึงออกซิเจนและอากาศที่ดีค่ะ เป็นการนั่งกินบนพื้นหญ้านะคะ ที่มีเบาะรองนั่งให้ค่ะ เป็นความรู้สึกสบายๆนะคะ เหมือนได้นั่งกินอยู่ที่บ้านเลยค่ะ วิเคราะห์ สี่ พี นะคะ Product ค่ะ ร้านอาหารกุ้งถังที่ใช้กุ้งจากธุรกิจที่บ้านค่ะ และมีสูตรซอสกุ้งถังที่มีความอร่อยเข้มข้น จัดจ้าน และถูกปากคนไทยที่ทำใหม่วันต่อวันค่ะ Price นะคะ กุ้งล้วนค่ะ ทั้งก้ามกรามและขาวนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ทะเลรวมนะคะ จะมีกุ้ง ปลาหมึก หอย ปู หนึ่งกิโลนะคะ เริ่มต้นที่ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ปูล้วนนะคะ จะมีปูม้าและปูไข่ค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ เริ่มต้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หอยล้วนค่ะ หอยแมลงภู่หอยหวาน หอยเชลล์นะคะ หนึ่งกิโลนะคะ เริ่มต้น สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ปลาหมึกค่ะ จะมีหมึกสาย หมึกกระดอง หมึกหอม หนึ่งกิโล เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ Place นะคะ ตลาดนัดคุณวันค่ะ เปิดวันอังคารวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นนะคะ ถึง สามทุ่มค่ะ ตลาดนัด เค ยู Market มอเกษตรกำแพงแสนนะคะ เปิดพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครึ่งค่ะ โปรโมชั่นนะคะ เมื่อสั่งอาหารและถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลนะคะ พร้อมแท็กร้านและเพื่อนๆที่มาทานด้วยนะคะ จะได้รับน้ำอัดลมขวดใหญ่ฟรีหนึ่งขวดต่อหนึ่งโพสต์นะคะ จำกัดหนึ่งโต๊ะได้เพียงสองโพสต์เท่านั้นค่ะ เมื่อมาทานกุ้งถังร้านเราในวันเกิดนะคะ เพียงยื่นบัตรประชาชนให้เราเนี่ยเพื่อยืนยันนะคะ จะได้รับส่วนลดค่าอาหารหนึ่งร้อยบาทไปเลยค่ะ การวิเคราะห์ เอส ดับเบิลยู โอ ที นะคะ S ค่ะ Street ของสดใหม่ค่ะ มีเมนูให้เลือกหลากหลายนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเองได้เลยค่ะ ว่าจะเอาอะไรบ้างในถังของตัวเองค่ะ สไตล์ของร้านนะคะ เป็นสไตล์ใหม่ค่ะ ที่ไม่ค่อยมีคนทำในตลาดร้านอาหารค่ะ W ค่ะ Weakness ต้นทุนสูงค่ะ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมของสังคม O ค่ะ Opportunity เปิดขาย สอง ที่นะคะทำให้มีคนรู้จักร้านเยอะขึ้นค่ะทำให้มีลูกค้าเยอะขึ้น มีหลายช่องทางสั่งซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งกินที่ร้านนะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์อย่าง Grab Food ค่ะ T ค่ะ Threat ต้นทุนวัตถุดิบสูงค่ะ ค่าเช่าที่แพงแล้วก็ไม่เป็นที่นิยมค่ะ ช่องทางต่างๆของร้านกุ้งทั้งถังนะคะ Grab Food ค่ะ กุ้งทั้งถังตลาด เค ยู Market และตลาดคุณาวัน เปิดรับออเดอร์ สี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็ปิดรับออเดอร์ หนึ่งทุ่มตรงค่ะ ไลน์ค่ะ กุ้งทั้งถังภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือทักมาสอบถามได้ค่ะ หากหาร้านไม่เจอนะคะ หรือว่าโทรสอบถามคิวโต๊ะค่ะ Facebook ค่ะ กุ้งทั้งถังตลาด เค ยู Market และตลาดคุณาวัน ไอ จี ค่ะ กุ้งถัง underscore ถังค่ะ หน้าที่ของแต่ละคนในร้านนะคะ คุณวิรณาค่ะ เจ้าของร้านกุ้งทั้งถัง คุณข้าวค่ะ พนักงานเสิร์ฟ และคุณป้อนพนักงานคิดเงินหรือแคชเชียร์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยได้ไปร้านกุ้งทั้งถัง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือว่าวันไหนเนี่ย ได้เจอสามคนนี้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ดิฉันนางสาววิรณาทองยอดม หกทับสิบสอง เลขที่ สี่สิบสอง ค่ะ